สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้นะครับเสริญนะครับก็อยากจะพาทุกคนนะครับมาเที่ยวถ้าเกิดว่ามาเชียงใหม่เนี่ยจะไม่มาห้างนี้ไม่ได้นะครับ ห้างมายานั่นเองนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมจะบอกว่าชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาเดินในห้างนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะกลายเป็นห้างของชาวต่างชาติไปแล้วแต่เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่าข้างในห้างเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้ว จริงๆเนี่ยผมจะบอกว่า รอบๆข้างของแถวนี้เนี่ยนะครับมันน่าสนใจมากๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูตอนนี้ก็เลยมาพักที่ห้างมายาแล้วมาเดี๋ยวดูว่าชาวต่างชาติเนี่ยเยอะมากแค่ไหนนะครับในห้างนี้กัน ไปดู คนที่อยากจะมาพักนะครับแนะนำว่าอยู่แถวนิมมานเนี่ยเป็น สถานที่ที่น่าพักมากๆนะครับแล้วโรงแรมดีๆเนี่ยมีเยอะมากๆเลยนะครับนี่ เนี่ยครับมีทั้งอีสตินนะครับเราจะข้ามมาที่ฝั่งของโรงแรมเลยก็ได้นะครับในตัวของมายา แล้วก็เดี๋ยวพาเข้าไปดูกัน ก็เข้ามาแล้วนะครับตอนนี้ก็จะบอกว่า สิ่งแรกที่ประทับใจเนี่ยก็คือในเรื่องของเซลล์นะครับเซลล์เนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็เนี่ยมีรองเท้าของคนที่ชอบสายกีฬานะครับน่าจะชอบกันแล้วก็มีลาคอส มีทั้ง Starbucks ด้วย แล้วแต่ละจุดของเขาเนี่ยนะครับก็จะมีสัญลักษณ์ของไทยนะครับอย่างช้างเนี่ยก็จะมีเหมือนกันเห็นไหม แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูแบรนด์ของชั้นนี้ก่อนนะครับชั้นแรกที่เดินเข้ามานะครับก็จะมีพวก H&M นะครับ ส่วนมากที่อยู่ตรงกลางเนี่ยส่วนมากที่เข้าขายที่ผมอยู่ตอนนี้เนี่ยจะขายพวกกระเป๋าเดินทางเพราะว่าที่นี่อย่างที่รู้กันว่านักท่องเที่ยว มาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ พาวนสักรอบหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ จะบอกแบรนด์ที่อยู่ ในชั้นที่ผมเดินเข้ามาเนี่ยนะครับก็จะเป็นส่วนมากเลยนะก็จะเป็นแบรนด์เสื้อผ้านาฬิกา นะครับเนี่ย Just Pound ไปแล้วก็มีของ Marvel ก็มีนะครับ นี่ Marvel เป็นแบบนี้ Marvel เดี๋ยวจะพาไปดูชั้นล่างต่อกันไป นี่คือชั้นล่างนะครับชั้นล่าง เข้ามาถึงก็จะเป็นพวกบูธนะครับบูธเสร็จแล้วก็จะเป็นพวกซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ นี่ ร้านขนม ริมปิง นะครับริมปิงนี่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่อยู่คู่คนเชียงใหม่มาตลอดเลย แล้วก็ส่วนมากเนี่ยชั้นใต้ดินเรียกว่าชั้นใต้ดินแล้วกันนะครับก็จะเป็นพวกโซนของกินต่างๆนะครับแล้วก็มีโซนที่ชื่อว่า Take Home ก็คือเราสามารถซื้อเสร็จแล้วก็เอากลับไป กินที่บ้านได้นะครับเนี่ยโซนนี้โซน Take Home นะครับ แล้วก็มี นี่ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นที่นี่ก็มี นี่นะครับ เวลาผมไปญี่ปุ่นเนี่ยก็จะชอบมากนะครับมาเที่ยวมาเข้าไปดูพวกเครื่องสำอาง เต่าบินก็มีไป ในอินก็ยังอยู่นะครับ นี่อันนี้คือทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ชั้นล่างทั้งหมด ชอบเล่นเกมก็มี game shop นะครับทีก็มี นะแล้วก็ส่วนมากเนี่ยของกินอ่ะจะเป็นส่วนใหญ่ นะแล้วก็มีร้านชาต่างๆนะครับ Dairy Queen ที่ดูนะครับที่ห้างนี้ก็จะมีประมาณ 4-5 ชั้นนะครับแต่เดี๋ยวเราไปดูแผนผังจริงๆว่ามันมีจริงๆเนี่ยกี่ชั้นกันไป ตอนนี้ยังอยู่ชั้นแรกอยู่นะครับขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวกำลังจะขึ้นไปชั้น2นี่ก็กำลังจะขึ้นมาถึงชั้น2นะครับเดี๋ยวดูว่าชั้น2เนี่ยมีอะไรบ้างแต่ที่ผมสังเกตเห็นตอนแรกเลยเนี่ยที่เห็นเลยนะก็คือจะมีคำว่าสปอร์ตขึ้นอยู่ นี่ครับชั้น2เนี่ยก็จะ เป็นในเรื่องของ ที่ผมดูนะจะเป็นในเรื่องของกีฬานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า พวกอุปกรณ์กีฬามีอะไรบ้าง ก็จะมีที่เห็นเลยนะจะๆเลยนี่ก็จะเป็น Skechers นะครับ Skechers แล้วก็ไม่ใช่แค่ Skechers ชุดชั้นในก็มี Wacoal ก็มีนะครับ ท็อปเจริญก็มีสตูดิโอเซเว่นก็มีดังนั้นเนี่ยชั้นนี้ก็อาจจะ ใครที่ขึ้นมาชั้นนี้ก็จะอาจจะมึนๆหน่อยมี clock มีอะไรคือมันจะผสมผสานกันแบบมันไม่ใช่เหมือนกับว่าเป็นฟลอร์หนึ่งที่แยกประเภทไปเลยนะครับมันจะค่อนข้างที่จะ เรียกว่าอะไรอะจับไฉไหม ดังนั้นเนี่ยก็ แต่ที่ผมดูนะมันเน้นไปทางกีฬาเป็นส่วนใหญ่นะครับก็เดี๋ยวดูว่าเป็นยังไงเจอ Skechers เจอ สตูดิโอ ก็คนที่ขึ้นมาชั้นนี้ส่วนมากก็จะมาเป็นชั้น Sport World กันมากกว่านะครับ หลุดจากชั้น Sport World มาแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชั้น3กัน ชั้น3ชั้น3เนี่ยก็จะเป็นโซนของ เรียกว่าธนาคารแล้วกันนะครับมีทั้ง True นะครับมีทั้งกสิกรกรุงศรีออมสิน AIS นะครับเป็นชั้นที่ ไว้ เป็นเรียกว่าชั้น Serious หน่อยแล้วกันนะครับมีทั้งไปรษณีย์ไทยนะครับ Thailand Post ก็มี นี่ที่เน้นๆนะครับ ที่ผมมองผ่านๆนี่ก็จะเป็นพวก ธนาคารนะครับ แล้วก็พวกร้าน รับซ่อมมือถือนะครับ นี่ร้านรับซ่อมมือถือ บานาน่านะครับบิ๊กคาเมร่า นี่บิ๊กคาเมร่านะครับ ไดโซครับ ไดโซนะ ก็ชั้นนี้เนี่ยถ้าถามผมก็คงอาจน่าจะเป็นชั้นที่ผมชอบที่สุด เพราะว่ามันมีทั้งพวกร้าน เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็มีซัมซุงด้วย มีซัมซุงนะครับ แล้วก็จะมี ตัวของ อันนั้นคืออะไรอ่ะจอม อ๋อ พวก เครื่อง เสื้อผ้าก็มีนะครับ แต่ว่าอาจจะมีแบบประปรายไม่ได้เยอะมากมายเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามาเนี่ยก็คงจะเป็นผมคงมาสิงอยู่ในพวกแบบ พวกโชว์รูมของมือถือค่อนข้างที่จะเยอะ ทีนี้มาที่ชั้น 4 นะครับ ชั้น 4 เนี่ยน่าจะเป็นชั้นที่ทุกคนน่าจะมากันบ่อย ค่อนข้างบ่อยสุดนะครับ ก็คือจะเป็นโซนของร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารเนี่ยก็จะเนี่ยอย่างที่ผมถ่ายให้ดูครับมี MK ฮาจิบังนะครับชินคันเซ็นนะครับดุก แล้วก็มีสเต็กเฮาส์นะครับนี่ตรงนี้ฮาจิบันยังคนยังไม่เยอะด้วยนะครับน่ามามาก นะเราก็จะพาชมบรรยากาศนะครับโคโค่ก็มีนะครับ ไม่ต้องไปกินถึง กรุงเทพก็ได้นะครับโคโค่ที่นี่ก็มีที่มายาก็มีนะครับนี่โคโค่ เชสเตอร์นะครับเชสเตอร์ก็มีแล้วก็ไม่ใช่แค่ ร้านธรรมดานะครับ food court ของเขาเนี่ยก็มีแล้วก็ จากประสบการณ์ที่ผมกิน food court ที่เชียงใหม่เนี่ย ไอ้ food court ของเชียงใหม่เนี่ยค่อนข้างทำได้ดีแล้วก็ทำได้สะอาด มากๆเลยนะครับ เวลามาเนี่ยก็จะชอบกินแล้วก็ยิ่งแบบกินอาหารเหนือนะ ยิ่งแบบได้ใจมากๆนะครับ นี่คือเป็น food court ของที่นี่นะครับ ดูสะอาดสะอ้านมาก แล้วถ้าเกิดว่าใครที่มีลูกนะครับ ก็สามารถพา เด็กๆน้องๆมาเล่นได้ด้วยนะครับ นี่ แล้วช่วงนี้ก็ยิ่งเป็นช่วงของทุเรียนนะครับ ก็จะมีทุเรียน ให้ดูนะครับ ทุเรียนให้ซื้อให้กินกัน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูอีกชั้นหนึ่งนะครับ คิดว่า น่าจะใกล้จะจบแล้วล่ะ ก็ถ้าถามผมนะ คิดว่าชั้น 3 ชั้น 4 เป็นชั้นที่ น่าจะมาบ่อยที่สุด อันนี้ก็จะเป็นชั้น 5 ของเขานะครับ ก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องเดาว่ามันคือชั้นอะไร มันก็คือชั้นโรงหนังนั่นเองนะครับ น่าจะจบตรงนี้นะครับ คิดว่านี่ชั้นโรงหนังนะครับ คนที่อยากดูหนังนะ ก็สามารถมาดูที่มายาได้นะครับ แล้วก็คนที่ไม่อยากจะดูหนังก็สามารถมามีพวกเกมนะครับ ให้เราเล่นด้วยหยอดหลงหยอดเหรียญเล่นกันไปตรงนี้ แล้วมาถึงชั้นสุดท้ายนะครับ ก็คือชั้น 6 นะครับ สิ่งที่โดดเด่นสะดุดตานะครับ ก็คือตัวสุกี้ตี๋น้อยที่มีคนเนี่ยเข้าคิวกันเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งมันก็น่าสนใจอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นบุฟเฟ่ด้วยนะครับ แล้วข้างบนเนี่ยเขาจะเขียนว่านิมมานฮิลนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูว่านิมมานฮิลมันหน้าตาเป็นยังไง ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ ตี๋น้อย ในนี้บอกว่านิมมานฮิลนะครับจะเปิดในช่วงของ4โมงเย็นแต่ว่าที่ผมดูออกไปเนี่ยเขากำลังปรับปรุงพื้นที่อยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องให้เวลาเขานะครับ จบแล้วนะครับ ทุกคนคิดว่านิมมานเนี่ยน่าสนใจมากแค่ไหนนะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้ วันนี้เซิร์นนะครับก็ขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมใส่หน้ากากด้วยแล้วก็ทุกคนปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ Peace.